หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติดชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท่นอ ขอพรหลวงพ่อ ช่วยที อำเภอภาชีอยุธยามุ่งมาด้วยใจ พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่ สานต่องานเต็มที่ อยู่ก็
สวัสดีครับวันนี้ร้านจุ๊บอินเตอร์ครับวันนี้ก็มารีวิวนะฮะตัวนี้ นี่เป็นชุดนะฮะชุดชุดในห้องนะฮะชุด
เป็นศูนย์
ชุดติดเสานะตัวนี้จะเป็นตู้หกนิ้วนะขนาดหกนิ้วนะของ เอ็น ที เอส นะอันนี้ไว้ติดเสานะตามมุมนะครับศาลานะครับศาลาวัดนะฮะอ่าไม่ว่าจะเป็นศาลาวัดนะฮะเป็นอะไรอะห้องประชุมอะไรนะครับก็จะเป็น power mix หนึ่งตัวคุมนะตัวนี้ก็ อ่าตัวนี้จัดส่งไปชัยภูมินะก็เดี๋ยวหลวงพ่อเขาจะสั่งไปติดในศาลาวัดนะก็จะมี power mix หนึ่งตัวนะแล้วก็ ตู้ลำโพงนะครับหกนิ้วนะครับ แบบแขวนนะฮะแบบแขวนนี่นะครับหรือใครจะต้องการไปติดห้องประชุมนะหอประชุมข่าวอะไรเนี่ยครับห้องประชุมต่างๆครับแบบนี้ใช้ได้เลยครับ
หลวงพ่อ
ตัวนี้จะเป็นดอกหกนิ้วนะครับหกนิ้วขนาดของ เอ็น ที เอส นะคู่ละ สองพันเก้าร้อย นะครับอันนี้จะเป็นคู่ละ สองพันเก้าร้อย นะฮะคู่ละ สองพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็ mix power mix ตัวนี้แปดไมค์นะกรณีที่อาจจะใช้ไมค์เยอะหน่อยนะครับตัวนี้ก็แปดไมค์ก็ ตัวนี้อยู่ หกพันห้าร้อย นะครับก็ มารีวิวก่อนจะส่งนะครับตัวนี้
วอนพ่อให้ช่วย
ใครต้องการหกนิ้วนะครับแปดนิ้วสิบนิ้วนะครับจะไปแขวนก็โทรเข้ามาได้นะครับ
เจ็บที่เคยโดนให้พ้นความสุขฐานะที่ยังลม ป่วยพ่อรวยโปรดช่วยชี้
ก็ในชุดนี้มันมีหลายอย่างนะครับที่ต้องจัดส่งไปนะฮะ <coughs> จะมีสายนะครับไม้สายนะครับยี่สิบเมตรอีกสองเส้นนะครับขา ขาตั้งนะครับขานั่งไม้สวดนะครับขาขาไม้สวดแล้วก็ไม้ลอยด้วยนะครับหลวงพ่อเขาจัดหลายอย่างครับก็หมื่นกว่าบาทนะครับแล้วก็สายไฟอีกหนึ่งม้วนนะฮะก็ ประมาณนี้ละกันนะครับกับตู้แขวนนี่ครับเรามารีวิวนะครับจะเป็นตู้แขวนละ ผนังนะฮะแขวนเสาแขวนผนังนะครับเราก็ไปยิงน็อตนะครับยิงปุ๊กจับยึดนะฮะนี่ครับเกี่ยวนะครับ เป็นตู้ของ เอ็น ที เอส นะครับหกนิ้วนะแปดนิ้วก็มีนะแปดนิ้วใหญ่ๆนิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นในห้องประชุมนะเป็นศาลาวัดผมแนะนำให้เป็นหกนิ้วนะครับแล้วก็ต่อแบบนี้นะ ต่อพ่วงต่อพ่วงเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ ง่ายนะครับ ติดตั้งง่ายเลยนะครับ แบบนี้นะฮะก็คู่ละ สองพันเก้าร้อย นะครับ ถ้าใครมี power เล็กๆอยู่แล้วนะฮะในห้องประชุมในอะไรอย่างเงี้ยใช้ power mix หนึ่งตัวนะครับ ผมก็แนะนำประมาณตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จบอยู่หมื่นกว่าบาทนะครับทั้งชุดนะทั้งไมค์ทั้งอะไรด้วยนะครับ หลายอย่างอยู่เหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวลองฟังเสียงใหม่
เช็คเช็คหนึ่งสองฮัลโหล เช็คหนึ่งสองฮัลโหลหนึ่งสอง เช็ค เช็คหนึ่งสอง เช็ค one two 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 ฮัลโหลหนึ่งสองเช็คเช็คหนึ่งสอง
ก็มาใส่เอฟเฟกต์เข้าไป นะ
เช็ค เช็คหนึ่งสองฮัลโหลหนึ่งสอง เช็ค one two ฮัลโหล เช็ค เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้า จื้อจื้อหนึ่งสองฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับก็ติดในห้องนะฮะไม่ว่าจะเป็นห้องคาราโอเกะหรืออะไรนะครับ ก็ต้องการ ตู้ที่มันจะกระจายนะตัวนี้ไปแขวนด้านบนนะครับมันก็จะเสียงก็จะออกมาดีคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปไวๆนะครับ ส่งงานก่อนจะแพ็คส่งนะไปชัยภูมิไปวัดนะฮะ มันได้ทั้งในศาลาในห้องประชุมนะฮะใต้อาคารระเบียงอะไรเงี้ยมันจะติดตั้งแล้วมันจะสวยงามนะแขวน ในร้านอาหารนะฮะในอะไรที่ว่าต้องการเปิดเพลงฟังฟังชิวๆแบบนี้ก็ติดตั้งได้ครับเพราะงบมันจะถูกนะฮะประตูมันแค่ สองพัน กว่าบาทเองนะติดสี่ตู้ก็สี่มุมแล้วนะ power mix ตัวหนึ่งหรือใครจะ อยากได้งบถูกใช้เป็น power amp ตัวที่ถูกกว่านี้ตัว สองพัน กว่าบาท สามพัน กว่าบาทมาเปิดก็ได้นะครับเอาแบบฟังชิวๆแต่เนี้ย power mix อ่ะมันจะแนะนำ power mix ก็คือจะใช้เกี่ยวกับไมค์นะ mix ใช้ไมค์เสียงจะดีนะฮะจะดีกว่าเป็น power นะฮะแต่ถ้าใครไปเน้นเปิดเพลงไม่ได้เน้นอะไรนะฮะก็ ใช้เป็น power ตัวเล็กๆก็ได้นะครับ power หน้าลายนะครับตัว สองพัน กว่า สามพัน กว่าก็มีนะครับแบบงบน้อยๆมันก็มีนะครับก็ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับชุดนี้ไม่มีเสียงดังอะไรมากมายนะครับ <laughs> ก็มีแค่มารีวิวตู้ลำโพงครับเดี๋ยวใครไม่รู้ว่าร้านเรามีแต่ตู้ใหญ่ๆใช่ไหมฮะ เรารีวิวตู้ใหญ่ๆนะครับตู้เล็กๆเราก็จำหน่ายนะฮะเราก็มีจำหน่ายให้นะครับส่วนใครที่ต้องการแบบไหนก็ส่งเข้ามาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด สองนะครับ ห้า สี่ ศูนย์ หก ห้า สี่ ศูนย์นะครับคลิปนี้ก็จะเร็วนิดนึงนะฮะ คลิปเร็วนะครับมาเร็วไปเร็วนะฮะ
ใด น้อเช้า จะพอเห็นคนรูปหล่อก็แจกทั้งเรื่อง
Power Mix ซาเบสตัวนี้ก็มีตั้งแต่รุ่น สี่ร้อย ครับคือ สี่ ช่อง แปดร้อย คือ แปด ช่อง แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย ก็คือ สิบสอง ช่องนะครับจำนวนวัตต์ก็จะเท่ากันครับข้างละ สามร้อย วัตต์นะฮะก็จะมี ห้าพันห้าร้อย หกพันห้าร้อย แล้วก็ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับตัวนี้เอฟเฟกต์แท้บลูทูธ ยู เอส บี พร้อมนะฮะแล้วก็ไมค์สายไมค์อะไรนะครับ
สัญญาเจ้าคง บ่จำนอกใจทุกอย่างเท่าที่รู้ มา โลโตนอายแน่เด้อน้องชา คงหมดปัญญาสิเหนียวรั้งหัวใจ เจ็บเรียกร้องบ่ได้แต่ใจก็ยอมสู้ทน มีเพียงหนึ่งเหตุผล ก็คือรัก รู้ไหม เสียน้ำตากี่ครั้งเจ้าก็ยังหลายใจ คำว่าแค่ หล่นหาย มีวันเจ้าลืมห่วงหา
ก็ชุดนี้นะครับเฉพาะลำโพงนะฮะแล้วก็เครื่องนะครับก็ราคาน่าจะอยู่หมื่นกว่าบาทตู้คู่หนึ่งอ่าสองพันเก้านะฮะสองคู่ก็ห้าพันกว่าบาทนะครับห้าพันแปดแล้วก็มีอีกหกพันห้านะครับหกพันห้ากับห้าพันแปดก็หมื่นหมื่นเท่าไหร่หมื่นนิดๆครับหมื่นหนึ่งหมื่นสองนะครับ
เส้นทางหมด
ชุดนี้ก็ ชุดหอประชุมนะครับหออะไรได้สบายๆเลยนะครับผมศาลาวัดนะครับ
ภา วนา สาธุเด้อให้เจ้าเห็นค่า
เสียงดีนะใครต้องการใหญ่กว่านี้ก็ต้องใช้แปดนิ้วหรือว่าจะเป็นสิบนิ้วนะครับก็มีนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันกับเบอร์โทรวันนี้นะครับวันนี้ลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ